เพื่อนๆที่เป็นสาย Sim Racing ที่ใช้ Full Cockpit วันนี้ผมมีอุปกรณ์มาบอกต่อกับเพื่อนๆกันฮะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าปัญหาของความหนักเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนย้ายของคนที่ใช้ Full Cockpit ครับ ในหลายๆ ครั้งที่ผมไม่ค่อยได้ใช้งาน การที่ cockpit มันตั้งอยู่แบบเนี้ยก็เพราะว่าห้องของผมเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างมีอยู่อย่างจำกัดครับ จึงมีทางเลือกในการวางไม่ค่อยมาก เลยต้องวางแบบกลางห้องแบบนี้ บางครั้งผมเองก็รู้สึกว่าผมอยากจะขยับเขาออกไป เพื่อให้ได้พื้นที่กลับมาในเวลาที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะ ความหนักของเขาคือปัญหาใหญ่เลยครับ ยิ่งติดจอเข้าไปด้วยเนี่ยยิ่งน้ำหนักเพิ่มขึ้น พูดตรงๆว่าการ move ไปจุดอื่น มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันฮะ และการเคลื่อนย้ายด้วยวิธีลากบ้านใครที่ค่อนข้างที่จะห่วงพื้นก็ต้องระวังกันเป็นรอยสักหน่อย อาจจะแก้ปัญหาง่ายๆด้วยการใช้พรม การใช้พรมสอดไว้ใต้ด้านล่างแบบนี้ ตัวพรมเองเขาก็จะเป็นตัวช่วยในการทุ่นแรงในการลากด้วยได้นิดหนึ่งฮะ ใครที่เจอปัญหานี้อยู่บอกกันสักหน่อยครับว่าแก้ไขปัญหาพวกนี้กันยังไงบ้างฮะ แต่สำหรับผมแล้วนั่นเหรอวันนี้ผมมีอุปกรณ์มาขายคนที่เจอปัญหาที่คล้ายกันแบบนี้ ก็เรียกว่าขายกันแบบตรงๆนะฮะ นี่ก็คือชุดล้อเลื่อนจากสปอนสุดรักของเรานั่นเองนะครับแบรนด์ Rigid นั่นเองครับผม หรือในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Caster Wheel ซึ่งตัวนี้ทาง Rigid เขาก็เพิ่งปล่อยตัวล่าสุดออกมาครับ ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับของคนที่ใช้ Full Cockpit ซึ่งในตลาดเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบให้เลือกกันอยู่แล้ว แต่ว่าของทาง Rigid เนี่ยก็จะมีการออกแบบที่เป็นลายเส้นของตัวเอง ให้เข้ากับชุด Cockpit Rigid ของเขาอีกด้วยฮะ ก็จะมีหน้าตาแบบเท่ๆ two-tone มีการดีไซน์ plate เหล็กแปดเหลี่ยม หนาขนาด สาม มิล ซึ่งแข็งแรงมากนะฮะ ยึดอยู่ด้านบน ประกบกับตัวรับน้ำหนักที่ชั้น สอง ครับ ยึดกันอย่างแน่นหนา โดยเขาจะเว้นน็อตยึด T-nut สองตำแหน่งเอาไว้ให้นะครับ เอาไว้ยึดกับรางอลูมิเนียม วิธีติดตั้งเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ ด้านใต้ลงมาก็จะพบกับตัวขาหมุนได้แบบลื่นๆเลยครับ ระบบลูกปืนภายในที่เรียงไว้อย่างแน่นหนา ไม่มีติดขัดแน่นอน ต่อด้วยโครงล้อรับน้ำหนักครับ โอ้โห อันนี้ก็ยังหนาเช่นกัน รองรับโหลดน้ำหนักได้สูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมสบายๆครับผม มากับล้อแบบพลาสติกขึ้นรูปอย่างหนามั่นใจในความทนทาน หน้าล้อแบบเรียบให้ feel ยาง hard กันเลยทีเดียวฮะ และท้ายที่สุดคือ Switch Lock ครับ ที่จะห้ามล้อได้แบบหยุดกึกโคตรแน่น หยอกแรงกดง่ายๆ เพียงแค่นี้ฮะ ก็จะล็อกอย่างแน่นหนาไม่มีฟรีกันเลยครับ โอ้โห โคตรแน่น และการปลดล็อกก็เพียงแค่งัดมันขึ้นแกร็บก็ปลดล็อกได้อย่างง่ายได้แบบนี้เลย เห็นแบบนี้นะครับ แน่นหนามาก น้ำหนักตัวของเขาเนี่ยพอใช้ได้เลยครับ ตกใส่เท้าได้นิ้วแตกกันแน่นอน โดยการติดตั้งเข้าไปที่ cockpit นะครับเขาก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ทาง Rigid ครับเขาก็จะให้มีดีไซน์ตัวขอบของ plate โชว์ออกมาด้านข้างแบบนี้ครับ จะมีจุดน็อตให้เห็น สอง จุดอารมณ์คล้ายๆ feel แบบตัว skirt รถแต่งอะนะ ให้มันไม่เป็นการซ่อนล้อจนดูเรียบเกินไปอ่ามีดีไซน์สักนิดนึง อุปกรณ์ติดตั้งก็ไม่ต้องห่วงครับ เขาเตรียมชุดน็อตและ T-nut มาให้เราเรียบร้อย พอจะเริ่มติดนะครับก็หาอะไรมายกตัว cockpit ขึ้นสักหน่อยนะฮะ หรือใครสะดวกก็จับนอนตะแคงเลยก็ได้แต่ในเคสผมที่วางนอนตะแคงไม่พอก็จะใช้วิธีการเอาเก้าอี้ตัวเล็กมางัดไว้ข้างใต้แบบนี้ฮะ มุดไปถอดขาเก่าออกก่อนเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาทีนัทครับสอดเข้าไปรอในรางไว้ก่อนสองตัวต่อจุดฮะ แม่พื้นมันตะแคงไม่ได้ก็เลยต้องทุลักทุเลกันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ เสร็จแล้วครับก็เอาน็อตสวมเข้าไปแบบนี้ยึดเข้าไป เลื่อนกันไปกันมาจนกว่าจะขันน็อตกันได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไขแน่นนะเราไปดูตำแหน่งระยะวางกันก่อน อย่างผมเนี่ยลองกะๆดูแล้วล้อด้านหลังจะวางเข้ามาวัดจากด้านหลังเนี่ยถึงเพลทประมาณหกเซนครับแล้วผมก็ล็อกเลย มาในโซนด้านหน้าเพื่อให้มัน balance กันครับผมก็เลยจะวัดหกเซนเหมือนกันจากด้านหน้า และนี่ติดเสร็จแล้วครับก็จะทำให้ full cockpit ของท่านมีสไตล์เท่ๆแบบนี้ครับผมขยับขึ้นย้ายได้สำหรับคนที่มีความจำเป็นจะต้อง move แบบผมนะ มาเรามาดูความสูงกันครับการเปลี่ยนมาใช้ชุดล้อตัวนี้เนี่ยจะทำให้มีความสูงจากพื้นประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะครับซึ่งตัวขาเดิมของผมมันจะสั้นนิดนึงลักษณะก็จะคล้ายๆรถโหลดเตี้ยแต่พอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ดูดีไปอีกแบบนะสูงขึ้นมันก็ดีไปอีกแบบครับคืออะไรที่มันอยู่ข้างล่างก็ทำความสะอาดง่ายมีอะไรหล่นก็เก็บง่ายนะหาข้อดีไง <laughs> นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะผมก็สามารถที่จะย้ายออกจากกลางห้องไปแอบมุมห้องได้เรียบร้อย แต่ว่าต้องจัดการเรื่องสายก่อนสักหน่อยนะครับผมจะใช้วิธีการถอดสายจากอุปกรณ์ทั้งหมดแทนเราลากออกไปพอจะเล่นก็ค่อยลากกลับมาเสียบสายเหมือนเดิมแค่นี้เลยฮะ
ถ้าเราลองขยับแรงๆดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวข้อตรงนี้มันยังหมุนไปหมุนมาได้นะครับ เพราะว่าข้อมันหมุน แต่ว่าการสไลด์ในแนวด้านหน้าด้านหลังเนี่ย มั่นใจได้เลยว่ามันไม่ไปแน่นอนครับ เพราะว่าล้อมันล็อกอยู่กับที่แล้ว
อันนี้ก็คือให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับว่าตอนนี้ไม่ได้ล็อกอยู่นะครับผมจะลองขยับตัวดูว่ามันจะเป็นยังไงนี่พอผมขยับตัวทุกอย่างก็ดูจะลื่นได้ไปหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองล็อกกันดูดีกว่าว่าพอเราล็อกแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าเราขยับแบบเมื่อกี้จะขยับไหม ไม่ไปแล้วนะครับ ไม่ขยับนะครับแต่ที่ยังเลื่อนอยู่เพราะว่ามันมีพรมอยู่มันสไลด์ไปทั้งพรมเลยครับ <coughs> เนี่ย มันจะยังขยับได้อยู่นิดหน่อยครับเพราะว่าตัวข้อของล้อเนี่ยมันเป็นในแนวหมุนมันก็จะมีการขยับนิดหน่อยแต่แน่นอนว่าเล่นแบบแรงๆไม่มีขยับ นอกจากจะแบบว่าตั้งใจเขย่าจริงๆ ไปแน่นอน
จริงๆแล้วทางเลือกแบบ budget น้อยก็ใช้แบบของไทยวัสดุ ดี ไอ วาย ก็มีนะครับ แต่ว่าเรื่องของความแข็งแรงกับร่องที่จะใส่กันพอดีไหมเนี่ยก็ต้องไปพิจารณากันเองอีกทีนะครับ ส่วนตัวนี้ของ Rigid ก็อย่างว่าครับ ถ้าชอบความดีไซน์ที่ดูเข้ากันกับชุด cockpit ของตัวเองเนี่ย อันเนี้ยก็ฝากของ Rigid ไว้เป็นอีกทางเลือกนะครับทุกคน ค่าตัวทั้งชุด สี่ล้อ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจไปที่เพจ rigid sim หรือเว็บไซต์ของพี่เขาได้เลย ให้รายละเอียดไว้ด้านล่างแล้วนะฮะ ถ้าใครไม่เห็นในเว็บลองทักไปที่ ไลน์ at rigidsim แคปภาพ YouTube ไปแล้วก็บอกเขาได้เลยฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวมาแบ่งปันแบบนี้กันอีกนะครับผม สวัสดีครับ
ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ